สำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นมัทฉะมะพร้าวเย็นนะคะเนาะมี flavor มะพร้าวค่ะ ตีขึ้นจมูกแบบนี้เลยนะคะ หน่อยคิดว่าสาย healthy น่าจะชอบนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยมาแชร์เมนูอร่อยอร่อยกันอีกแล้วค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นมัทฉะมะพร้าวเย็นนะคะเนาะก็หน่อยก็จะทำคล้ายๆกับมัทฉะ coconut ลาเต้นั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากนมค่ะมาเป็นน้ำเปล่าเนาะหน่อยก็จะมาแชร์ทั้ง 2 สูตรเลยค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์และก็สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเรามารู้จักวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าวัตถุดิบวันนี้ค่ะ เราใช้อะไรกันบ้างนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ หน่อยก็จะมีมัทฉะนะคะ เป็นของ Oriental Coffee ค่ะ เป็นผงมัทฉะแท้ 100% นะคะนำเข้าจากไต้หวันค่ะต่อไปค่ะก็จะเป็นไซรัปนะคะของ senorita ค่ะกลิ่นมะพร้าวนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นตัวไซรัปนะคะ ธรรมดาเนาะ เป็นไซรัปที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ ต่อไปค่ะก็เป็นน้ำเปล่านะคะ ปกติทั่วไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยค่ะ หน่อยจะมาทำน้ำมะพร้าวไว้รอเลยดีกว่านะคะ หน่อยจะเริ่มทำสูตรแก้ว 16 ออนซ์ก่อนเลยค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ ลงมาในแก้วนี้เลยค่ะ หน่อยจะใช้น้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ 4 ออนซ์ค่ะ ปึ๊บ3 ออนซ์ค่ะ แล้วก็อีก 1 ออนซ์นะคะ 4 ออนซ์นะคะไซรัป senorita ค่ะ 2 ปั๊มค่ะ เท่ากับ 15 ml นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่มา 2 ปั๊มนะคะ ครึ่งออนซ์ 1 2 ค่ะ นี่เลย ตัวไซรัปนะคะ ก็จะใส่มา 0.5 ออนซ์ค่ะ หรือว่า 15 ml เหมือนกันนะคะ เชื่อไหมว่าตอนนี้ค่ะกลิ่นมะพร้าวแบบฟุ้งขึ้นจมูกเลย เดี๋ยวเราคนๆกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้น้ำมะพร้าวน้ำหอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำแข็งนะคะ ให้เต็มแก้วเลยค่ะระหว่างที่หน่อยใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็มาเตรียมมัทฉะกันค่ะ มัทฉะนะคะ เราก็ใช้น้ำร้อนนะคะ อยู่ที่ 2 ออนซ์ค่ะปึ๊บ เทลงไปเลย แล้วก็ผงมัทฉะค่ะ ผงมัทฉะหน่อยจะใช้อยู่ที่ 2 ช้อนชานะคะ หรือว่า 6 กรัมค่ะ ช้อนหนึ่งประมาณ 3 กรัมนะคะ นี่เลย เอาแบบพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องพูนมากเนาะสำหรับสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ นี่เลย ถ้าเกิดว่าใครชอบเข้มๆหน่อยก็แนะนำว่าให้ใส่ได้นะคะ แล้วก็แปรงด้วยไม้ไผ่ปุ๊บ วิธีการแปรงค่ะ หรือว่าเทคนิคการแปรงนะคะ ก็ควรที่จะตีเป็นรูปตัว M ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การคนก็จะมีฟองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หน่อยเตรียมน้ำมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเทกันค่ะปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มัทฉะมะพร้าวเย็นนะคะ แยกชั้นกันสวยงามมากเลย โอเค เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็ไปทำแก้ว 22 ออนซ์กันต่อเลยค่ะ แก้ว 22 ออนซ์นะคะ หน่อยจะใช้น้ำเปล่ามาที่ 5 ออนซ์ค่ะ 3 แล้วก็ 2 ออนซ์ หน่อยก็จะใส่ไซรัปมะพร้าวนะคะ มาที่ 1 ออนซ์เลยค่ะ เนาะ 1 ออนซ์นะคะ ก็คือ 4 ปั๊มค่ะ ปึ๊บ 1 2 3 แล้วก็ 4 ค่ะ นี่เลย แล้วก็มาเพิ่มความหวานนะคะ หน่อยจะทำเป็นสูตรหวานปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความหวานค่ะ หน่อยก็แนะนำว่าไม่ต้องใส่ไซรัปนะคะ เนาะ ลดไซรัปไปเลยค่ะ ประมาณครึ่งออนซ์ค่ะ นี่เลย ปึ๊บ คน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 ให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำมะพร้าวเย็น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่น้ำแข็งนะคะ เนาะ ทีนี้ค่ะ มัทฉะนะคะ หน่อยก็มีน้ำร้อนมาค่ะ 2 ออนซ์นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผงมัทฉะค่ะ 2 ช้อน แต่แก้ว 22 ออนซ์นะคะ หน่อยก็จะขอแบบพูนๆนิดนึงนะคะ ตักให้เขาเกินมาหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อให้ความแบบมัทฉะเขาเข้มข้นสู้กับแก้ขนาดแก้วด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคนเหมือนเดิมเลยค่ะ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมน้ำแข็งมาเต็มแก้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเทกันค่ะ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าสีสันอยู่สวยแบบสวยงามมากๆเลย ปึ๊บ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะคะโอเคค่ะ ก็ถึงเวลาที่รอคอยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ที่ออกมาเป็นมัทฉะน้ำมะพร้าวค่ะ เป็นแบบไหน เดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลย โอเคค่ะ เราก็มาชิมกันค่ะ เดี๋ยวหน่อยเริ่มชิมแก้ว 16 ออนซ์ก่อนเนาะ หน่อยขอชิมน้ำมะพร้าวด้านล่างก่อนนะคะ อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยเขามีรสชาติแบบไหนนะคะ ก่อนที่เราจะมาผสมกัน น้ำมะพร้าวเขามีความแบบน้ำมะพร้าวน้ำหอมอะค่ะ ปกติทั่วไปเลยนะคะ มี flavor มะพร้าวค่ะ ตีขึ้นจมูกแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาคนๆกันค่ะ สายชาถูกใจแน่นอนค่ะ มีความหอมแล้วก็ความเข้มของชานะคะ เข้ามาร่วมค่ะ แล้วก็กลิ่นมัทฉะนะคะ แบบฟุ้งๆขึ้นเลยค่ะ มีความเป็น flavor แบบมะพร้าวนะคะ เบาๆค่ะ แบบนั้นเลย แล้วก็ไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ หน่อยคิดว่าสาย healthy น่าจะชอบนะ คล้ายๆกับชาดำเย็น แต่ว่าเปลี่ยนจากชาดำเย็นเป็นชามัทฉะดำเย็นประมาณนั้นค่ะ มีความมะพร้าวเบาๆนะคะ อันนี้ก็ แบบเดียวกันเลยค่ะ มีความแบบไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความหวานระดับนี้นะคะ แนะนำว่าให้ลดไซรัปลงค่ะ ใครชอบความหวานค่ะ แนะนำให้เพิ่มขึ้นนะคะ feel เหมือนกินชาใสอ่ะ มัทฉะเข้มข้นเหมือนกันค่ะเนาะนี่ขนาดใช้มัทฉะแค่ 6 กรัมเองนะคะ ชงได้แบบมีความแบบ flavor เต็มปากขนาดนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะคะหน่อยแนะนำว่าให้ทดลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงค่ะ ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปกันนิดนึงนะคะ ว่าได้ผลกันมายังไงบ้างเนาะแล้วก็ได้รสชาติแบบไหนกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะทั้ง 2 สูตรเลย สูตรแก้ว 16 ออนซ์และก็ 22 ออนซ์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ